มาค่ะ ทำกับข้าว อันนี้ผัดดอกหอม ใส่หมูเบคอนนะคะ เป็นหมูเบคอน อือฮึ พอดีวันนี้ตุ๊กตาทำกับข้าวดึกอ่ะ เอ้ย พอดี เอ้ย นึกได้ เดี๋ยวลองช็อตให้เพื่อนๆดูสักหน่อยนึง นะคะ อันนี้คือปรุงแล้วล่ะ ขั้นตอนการปรุงแล้ว อืม น่าทานมากเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปจัดจานนะคะ อ้าวนี่ พอเริ่มจะได้แล้วล่ะ รสชาติก็ปรุงไปแล้ว ก็จะนี่ค่ะ ก็มีคนอร์ แล้วก็ ผงนัว แล้วก็ อันนี้จะเป็นน้ำตาล น้ำตาลนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึง เหยาะน้ำปลาไปหน่อยนึง แล้วก็ เออเป็น น้ำมันหอย ตาเด็กสมบูรณ์ อือฮึแล้วก็ ฝาเขียว เอ่อ นี่ค่ะ ง่วนเชียงฝาเขียว เรียบร้อยแล้วก็คือตรงเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวตุ๊กตาจัดใส่จาน รอสักครั้งนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อน ขอตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะ โอเค โทษทีนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้ก่อน ขอตั้งกล้องไว้ก่อน โอเค นี่ โอ้ โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนี่เลยค่ะ ผัดออกมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานนะคะ รอสักครู่ โอเค เอ่อ ทำไงดี แป๊บนึง กลิ่นฉุนแรงมาก โอเค โอเค นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะคะ เดี๋ยวนะ ขอตุ๊กตาพอดีไม่ได้ตั้งใจหรอก จะจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าทำกับข้าวมื้อดึก คือยังไง อันนี้ก็วันนี้ก็ โอเค เดี๋ยวจะจัดใส่จานนะคะ ขอตั้งกล้องแป๊บนึง โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวจะจัดใส่จานนะคะ วันนี้จริงๆแล้วมามาดึกก็เลยมาทำกับข้าวด้วย นี่ค่ะ เรียบร้อย อ่า นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็คือเป็นเมนู เป็นเมนูของ เดี๋ยวนะคะ โห ควันขึ้นขโมงเลย นี่ค่ะ ผัดดอกหอม น้ำฉ่ำๆ ใส่หมูเบคอน น่าทานมากค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้ทานอย่างเดียวนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ